ครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับสวัสดีตอนเช้าๆเลยครับผม วันนี้ก็ ออกหมายเหมือนเดิมนะครับผม มีใครมาบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับ บิ๊กป้อมนะครับผม เอาตัวนี้เป็น เสือเบี้ยว CR7 07ครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับว่าวันนี้มีนัดกับอาจารย์กองนะครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ว่าจะมีเฉลยไหมโอเคครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่าน FC ทุกคนนะครับ พบกับแอนเดมสายล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เห็นอยู่ในหน้าจอนี้ก็เจ้าสอยดาว นกอาจารย์กองนะครับ ก็ แทงยังไม่ถึง นาทีดีเลยครับนกเข้ามาร่วมนะครับนั่งตูดปูบอยู่ข้างฝั่งตรงข้ามไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสอยดาวจะ สอยนกป่าท่าเหนือได้หรือเปล่านะครับผม ครับผมนี่ครับ ก็ สอยดาวก็เลาะตามสเต็ปแล้วครับผม เขาทำคือเขาเดินกรไปหนึ่งกรแล้วครับ นกป่ามานั่งนะครับเห็นหางโผล่อยู่ใต้พะเนียดไหมครับ ตอนนี้ก็เลาะครับผมเดี๋ยว ลุ้นกันครับว่าจะได้แต้มไหม สอยดาวจะทำให้พ่อผิดหวังหรือเปล่า กินมีหน้ามาวะล่ะ ฮะ
มี
มีหน้ามากินบะหมี่เด้อ นี่เด้อไอ้น้ำกินนะ นี่อยู่ขวดน้อยๆได้ไม่แม่นขวดใหญ่เลย
สไตล์ เขาจะเดินครับเดินเดินเดินเหมือนกับหนีนกครับ
กินขวดใหญ่
เขาจะสับขาหลอกครับ
กินขวดใหญ่ในไอยาเลยนะ <laughs> กินขวดใหญ่ได้กินน้ำประปาเลย
ครับดูครับลีลาของเขาครับ เขาทำเหมือนกับเขากลัวครับ
เป็นไงลูกเปิดผ้าออกมาทำไม หลอบๆอย่างนั้นล่ะ ตอนอยู่ในผ้าทำไมเก่งจัง ฮะ
สอยดาวเนี่ยเป็นนกที่แบบ ชอบดึงนกเหนียวๆครับเนี่ยสไตล์เขาครับ เขาจะเดิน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 ครับเดิน เดินให้มันทำมันกลัวครับ แต่ถ้าได้สู้เขาก็สู้ยังไม่กลัวเหมือนกันนะครับ เนี่ยสไตล์เขาอย่างนี้ครับ นกป่าก็จะคอยหมุนหมุนครับมันจะจริงหรือไม่จริงกันนะครับคอยดูครับว่า
จะหายก็หายไปสิ ค้างคาทำไมวะ
จะไปรอดหรือเปล่า เดี๋ยวติดตามครับ เอาละครับสับขาหลอกเสร็จก็เริ่มปักธรณีแล้วครับ
มันต้องยังสี่นก
หลอกลอยเขาหลอกแบบเป็นย่าน
มันต้องอย่างนี้มันถึงจะได้ตัว นกป่า จานกองกำลังลุ้นเจ้าสอยดาวตัวเองนะครับ นั่งเฝ้าหน้าจอเลยครับผม รู้ตัวสัตว์
นกตัวนี้เป็นนกคู่หน่อย เนี่ยก็เหียกหลายปกติมัน หลอกแล้วกินยาหลอกแล้ว
มาหนีแล้วไอ้อาลาแล้วก็
หนีเลยไป
ตกบักไก่ เจ้ากันเลย บ่มีอย่างเลย
ตัวมันมองมันเด่นเนาะไกลเนาะพูด
มันมาเห็นอย่างเหรอ
โอ้โหแบบ ปวดบินลังข้าวขาวเห็นไหม
หลัง
ปวด
คาอีหยังทางพุ่น
แล้วไปขาว
เอาลงอีหยังทางพุ่นวะคือบ่เคยเห็นจักเที่ย เอาอายเอานั่นผมสิยับไปพุ่นเด้อ
ยับไปรถ ที่เป็นไหนยับไปบางหันน่ะช่วงกลางอ่ะมีเป็นเงี้ยหันน่ะ